สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการวางย้วย1/4วงกลมนะคะคำว่าย้วย1/4วงกลมก็คืออย่างนี้นะนี่พอดีอ้อยเคยทำย้วย1วงกลมกับครึ่งวงกลมไปแล้วนะมันก็จะเหลือที่อ้อยเคยบอกว่าย้วย1/4วงกลมอ้อยยังไม่ได้สอนพอดีลูกค้าคนนี้ต้องการตัดย้วยแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็จะเป็นตะเข็บข้างมีซิปข้างนี่มีตะเข็บข้างสองข้างเพราะฉะนั้นเวลาเราวางผ้าน่ะเราเลยต้องวางทบอย่างนี้ วางทบอย่างนี้สองครั้ง นี่มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วคำว่าย้วย1/4น่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราวางผ้าตรงตรงนี้ตรงเนี้ย มันเป็นผ้าตรงอ่ะเราต้องสร้างกระดาษนะคะเพื่อเอามาวางนะเพื่อให้ได้กำหนดลายว่าตรงนี้เราต้องการขวางนะต้องการยาวนะ แต่ถ้าเกิดเราเอาผ้าเฉลียง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะถ้าเกิดเราทำผ้าเฉลียงนะไม่ต้องสร้างกระดาษก็ได้ค่ะเหมือนกับที่อ้อยเคยวางผ้าให้ดูอะว่าที่เป็นย้วยอะไรต่างๆอะ นี่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาผ้าเฉลียง ไว้กลางหน้าน่ะ เราก็ใช้ตลบอย่างเงี้ยเลยค่ะ นี่ ตลบอย่างนี้เลยเอาริมผ้าด้านนี้มาใส่ด้านนี้ แล้วมันมี2ชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้น1ชิ้นเนี่ยมันจะต้องครึ่งของเอว30ตัวนี้เอว30เพราะฉะนั้นเราต้องหาตรงนี้รวมกันแล้วให้ได้15นิ้วเนี่ยตรงนี้ให้ได้15นิ้วเนี่ยวัดเนี่ยวัดตรงเนี้ยให้ได้15นิ้ว เพราะฉะนั้นช่องเนี้ยช่องบนเนี่ยเราต้องวัดให้ได้7นิ้วครึ่งเมื่อมาแผ่ออกมามันก็จะได้15นิ้วพอดีนะคะนี่เราได้ครึ่งของเอวแล้วนะเราได้แค่ชิ้นหน้าหรือไม่ก็ชิ้นหลังไปวันนั้นขาดอีกชิ้นหนึ่งเราก็ไปทำอย่างนี้หาอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะได้อย่างนี้แหละค่ะก็คืออย่างนี้ไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะแล้ว เนี่ยแล้วมันก็จะได้ผ้าเฉลียงอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนี่แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาผ้าตรงก็คืออย่างนี้เพราะตัวนี้เขาต้องการเอาลายยาวค่ะตามเกณฑ์ผ้านะ เพราะฉะนั้นเราถึงวางไม่ได้ไงเราไม่มีจุดให้เราแบบจับมันไงจับแบบวัดทะแยงอ่ะวัดทะแยงหาเอวไม่มีไงเราต้องสร้าง pattern แล้วก็มาวาง เนี่ยสร้าง pattern แล้วถึงมาวางอย่างนี้ วางอย่างนี้2ชิ้นมันก็จะได้ค่ะอาทีนี้เรามาดูกันเลยนะ ว่าถ้าเกิดเราสร้าง pattern เราจะสร้างยังไงนะก็คือสร้างง่ายมากเลยก็จับเป็นทะแยงมุมเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำที่ผ้าเท่านั้นเอง นี่ก็มีกระดาษแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ นี่ค่ะกระดาษแผ่นนี้นะคะก็อย่างที่บอกคำว่า1/4ก็คือเราพับไปอย่างนี้เลย พับไปอย่างนี้นะคะนี่จับมาชนกัน จับมาชนกันอย่างนี้ จับมาชนกันอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยมันจะสั้นกว่า เราก็ไม่ต้องไปอะไรก็คือเอาด้านบนเป็นด้านนี้เลยนะเราก็จะหากันว่าเอวตัวนี้30ใช่ไหมเราก็หาเอวค่ะว่า30นะ ว่ามันตกอยู่แค่ช่วงไหน และเราก็ต้องเผื่อตะเข็บไว้เย็บข้างด้วยนะทีนี้อ้อยจะวัดดูนะว่า30มันตกอยู่ช่วงไหนนะคะ30เดี๋ยวติ๊กอันนี้ติ๊กก่อนเอาวัดจากเส้นทะแยงมุมนะคะเราต้องการหาครึ่งของเอวนะ30ครึ่งของเอวคือ15 15ก็คือต้องหาร2อีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่บอกมันเป็นทบไงเนี่ยมันเป็นทบอย่างนี้นะคะ นี่เราก็วัดลงมาสิวัดจากเส้นทะแยงมุมวัดลงมา10นิ้ว3กระเบียดนะคะอ้อยใช้10นิ้ว3กระเบียดก่อนนะ นี่ค่ะ10นิ้ว3กระเบียด วัดไป ทีนี้เราก็มาวัดว่าคำว่า15เนี่ยวัดตรงเนี้ยครึ่งของเอวให้ได้15เนี่ยเราก็เอาเนี่ยครึ่งของเอวเนี่ยแล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามี2ชิ้นไงเพราะเราต้องมาทบไงตรงเนี้ยมันก็ต้องให้ได้7นิ้วครึ่งเราก็วัดดูซิว่า7นิ้วครึ่งอ่ะมันได้ไหม7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งได้พอดีเลย ได้พอดีเลยแล้วก็เผื่อตะเข็บไว้นิ้วหนึ่งพอดีเนี่ยเอาไว้ริมผ้าเนี่ยเอาไว้ริมผ้าเนี่ยค่ะ นี่ก็จะได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ติ๊กเป็นเส้นเอวเลยค่ะ นี่นะคะนี่เราก็จะได้แล้วนะทีนี้เราก็มาดูว่าความยาวของกระโปรงตัวเนี้ย ของความยาวของกระโปรงตัวนี้อยู่ที่26นะคะ26ใต้ขอบนะเราก็วัดจากเส้นเนี้ยค่ะที่เราวัดหาได้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย7นิ้วครึ่งเนี่ยเมื่อรวมกันบนล่างก็ได้15 15ก็คือครึ่งของเอวนี่ครึ่งของเอวนะ มันเราก็จะได้ชิ้นหน้าและ1ชิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาชิ้นหลังอีก เราก็จะไปวางอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือเนี่ยใช้ได้แล้ววางแค่นี้แหละเนี่ยสร้างแค่นี้เอง นี่อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเอวมากกว่า30เราก็วัดลงคนไหนมากกว่าคนไหนน้อยกว่า30เราก็วัดขึ้นเนี่ยก็วัดเส้นทะแยงเนี่ยแต่อย่าลืมเผื่อตะเข็บไว้อย่างที่บอกเพราะว่าของเรามีตะเข็บข้างไงตะเข็บข้างสองฝั่งแล้วก็มี10ข้างค่ะเพราะฉะนั้นเราก็วัดดูว่าเอาคำว่า26นะ26ใต้ขอบก็คือตรงนี้วัดจากเนี้ยเส้นนี้เลยเส้นเนี้ยเส้นที่เราติ๊กไว้เนี่ย วัดลงมาเลยค่ะ26นะคะ วัดเนี่ยจากเนี่ยเส้นล่างเนี่ยวัดมาวางไว้บรรทัดอยู่ที่เลข1แล้วก็26อยู่ตรงไหนแล้วก็ติ๊กมันไว้26อยู่ตรงไหนแล้วก็ติ๊กมันไว้26อยู่ตรงไหนแล้วก็ติ๊กมันไว้นะคะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ตรงเนี้ย26นะคะนี่ เนี่ย26แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าความว่าบานตรงเนี้ยบางครั้งอ่ะการใช้ริมกระดาษตรงเนี้ยยาวลงไปเลยเนี่ยสมมติตีอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ปะเนี่ย1นิ้ว1นิ้วลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยบางทีมันยาวมันกว้างมากเกินไปเพราะ2ชิ้นคิดดูสิมันจะบานขนาดไหนเพราะฉะนี้ว่าตัวเนี้ยเขาต้องการบานเท่านี้หรือว่าส่วนมากก็จะเก็บกินเข้าไป4นิ้ว5นิ้วอะไรก็ได้ค่ะจากเส้นเนี้ยนะจากเส้น1นิ้วที่เราวัดเนี่ยวัดเข้ามา 4-5 นิ้วก็ได้ค่ะ ว่าคือเราต้องการไม่ต้องให้บานมากไงเพราะอันนี้ก็บานมากเห็นปะ นี่บานขนาดนี้แต่ทีนี้ตัวนี้เขามีตัวอย่างให้พอดีเลยเราก็วางค่ะเราก็วัดเนี่ยหรือว่าถ้าใครไม่มีก็อย่างที่บอกอะเราก็วัดเข้ามา นี่วัดเข้ามา นี่ตรงนี้แสดงว่าเขากินไปเท่าไหร่ นี่กินไปประมาณ3นิ้วเนี่ยตรงเนี้ย3นิ้วเนี่ยคือเขาบานเท่านี้ไง นี่เราก็เอาจากเส้นเนี้ยวัดเข้ามา3นิ้วก็ได้ค่ะเราหาเอวได้แล้วนะวัดชายขึ้นมา วัดชายเนี่ยเราต้องการเท่านี้ เราก็ตีมัน ตีเลยค่ะตีถึงกันเลย เนี่ยมันไม่ถึงเราก็ใช้สายวัดเนี่ยถึงจากเส้นเนี้ย มานี่เลย ติ๊กตรงกลางไว้ อ่ะเราก็ขีดไม้บรรทัดถึงกัน นี่แสดงว่าเนี่ยเส้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเรากิ้งเราต้องกิ้งเส้นเนี้ยที่เราขีดเฉียงมาเนี่ย อ่ะทีนี้แล้วทีนี้เราก็ดูว่า หลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าการตัดเนี่ย มันนี่ มันอย่างที่บอกอะว่าชิ้นล่างมันไม่พอเห็นปะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสตรงเนี้ยเราตัดออกไปเลยเนี่ยเพราะว่าเราจะไปวางทบผ้าแทนเราไม่ต้องเอากระดาษแบบวางแบอย่างเงี้ยไงไม่ต้องไปแบให้มันเปลืองกระดาษอะพูดง่ายๆอะตรงที่เราตัดนี่ก่อน เราตัดเอวก่อนนะคะนี่ตัดเอวเส้นจริงนะแล้วเวลาเราไปวางผ้าเราก็เผื่อครึ่งนิ้วค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ตรงนี้เราก็ตัดออกมาก่อนเลย ตัดแบ่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะตรงนี้เดี๋ยวเรามาทบเนี่ยมาทบอ่ะมันจะได้ง่ายๆนะคะ คือถ้าเราตัดตรงนี้ไปเลยมันเปลืองกระดาษเนี่ยแต่ตรงนี้เราจะได้เหลือเศษทำอะไรก็ได้ เราก็ตัดแบ่งเลยค่ะ ตัดตรงนี้นะ นี่เราก็ตัดเลย เนี่ยค่ะตามเส้น26นิ้วของเรา นี่ตรงนี้เราก็จะได้เส้นนี้แล้ว นี่อันนี้ก็คือเราไม่เอาเลยเห็นปะเพราะว่าเราจะมาทบที่ผ้าแทนแล้วไงเราไม่ต้องแบกกระดาษไงอ่ะตรงนี้ก็ตัดออกที่ว่าชายของเราที่กินเข้าไป เราก็ได้ นี่ค่ะเราก็ได้แล้วนะนี่ ตรงนี้เราก็เขียนคำว่าทบผ้านะคะ นี่ทบผ้า นี่ทบผ้าก็คือเนี่ยจับผ้าทบตรงนี้ แล้วแผ่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะนี่ให้ดูนะเวลาเราไปวางที่ผ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่วางอย่างนี้2ชิ้นไงคำว่าทบผ้าในตรงนี้ที่อ้อยทบไว้เนี่ยเห็นปะนี่วางออกมา นี่ก็จะได้เป๊ะเลยค่ะ นี่ได้เป๊ะเลยเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะได้เท่ากันเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะได้ตามนี้เลยค่ะเนี่ยคือการวางย้วย1/4ค่ะไม่ต้องหากงหาเกล็ดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ได้เลยทีนี้อย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยชายตรงเนี้ยมันจะต้องโค้งนิดๆอ่ะอย่างผ้าที่มันเป็นแข็งๆอย่างเงี้ยเราสามารถไม่ต้องมาเช็คชายทีหลังเลยนะสามารถแบบว่าเย็บไปได้เลยนะอย่างนี้ของเขาก็โค้งเย็บเลยค่ะแต่ของอ้อยจะพับเย็บแบบว่าอีกแบบนึงนะอ่ะทีนี้เราจะมาเก็บกินชายตรงนี้หน่อยเพราะอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยมัน พออยู่ข้างอ่ะมันทิ่มเกินไปไงเพราะฉะนั้นเราเก็บกินเลยค่ะครึ่งนิ้วนะคะเนี่ยจากเส้นชายวัดขึ้นมาครึ่งนิ้วค่ะแล้วก็ขีดโค้งมา ขีดโค้งมาถึงกลางหน้าเนี่ย ขีดมาตรงเนี้ยมันตกผ้าเฉลียงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะตกผ้าเฉลียง เนี่ยตรงเนี้ยเราก็กินมันเข้าไปหน่อยนึงได้ ไม่เป็นไรนะมันจะได้ไม่ห้อยย้อยนะคะ นี่ก็จะได้นะคะ เนี่ยเราก็ตัดไป เนี่ย กินชายขึ้นครึ่งนิ้วอ่ะพูดง่ายๆอ่ะนะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ไปวางอย่างที่บอกกันนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการวางผ้านะการวางผ้าตัวนี้แล้วก็สอนเย็บแล้วก็เข้าขอบนะคะเป็นแบบง่ายๆเลยตัวนี้มันไม่น่าจะกี่นาทีนะเดี๋ยวอ้อยตัดต่อดูนะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดเลยเป็นแบบมันง่ายๆไงพอดีเราทำว่า มันง่ายอย่างที่บอกก็เลยอยากจะทำแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่ามันไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นไม่ต้องอะไรมากเลยแค่หาเอวได้หาความยาวได้คือจบเข้าขอบจับใส่ข้างใส่ซิปเข้าขอบจบได้แล้วกระโปรงหนึ่งตัวจะทำให้ลูกหลานใส่ก็ได้นะคะเพราะว่ากระโปรงพวกนี้พวกเด็กนักเรียนเขาจะชอบใส่กันค่ะเพราะว่าพวกเต้นพวกอะไรกันในงานกิจกรรมโรงเรียนเนี่ยค่ะก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ